พรรคภูมิใจไทยแล้วก็เรื่องของจังหวัดปทุมครับแต่เมื่อวานนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
วันมาฆบูชาครับได้ทราบว่านอกจากการไปทำบุญแล้วเนี่ยคุณอัดมีภารกิจพิเศษที่เรียกว่านะฮะเหนื่อยพอสมควรในการทำภารกิจมาฝากท่านผู้ชม
ค่ะ ไปวิ่งตามวินรถจักรยานยนต์มาค่ะ
ครับ
สืบ สืบเนื่องจากที่เรานะคะได้มีการสัมภาษณ์พิเศษคุณจุติไกรฤกษ์นะคะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะ น่าจะจำได้นะคะ
ครับ
ทั้งเมื่อวานที่ได้มีการออกอากาศไปแล้วค่ะ
อือฮึ
แน่นอนว่าตัวนโยบายที่รัฐมนตรีบอกว่าจะมีการลดความเหลื่อมล้ำเนี่ย
ครับ
ดิฉันก็ต้องไปดู
อืมว่าเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะ
ว่าอ๋อลดความเหลื่อมล้ำได้จริงแท้แค่ไหนนะคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อวานนะคะ ท่านรัฐมนตรีนะคะได้ลงไปดูในเรื่องของกลุ่มพื้นที่เปราะบางที่เขตทวีวัฒนาค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นนะคะ สิ่งที่ดิฉันได้เห็นเนี่ยก็คือ
อืม
นอกจากจะต้องวิ่งตามรถวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เนื่องจากรัฐมนตรีมันเป็นทางแคบคุณก้อง
ครับ อาครับ
คุณผู้ชมค่ะ ปรากฏว่ารถที่จะเข้าไปได้เนี่ยมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
ต้องมีมอเตอร์ไซค์เท่านั้นเท่านั้น
ใช่ ก็นี่เลยค่ะ สวมหมวกกันน็อกปุ๊บ คุณจุตินะก็น่ารักน่ารักเนี่ยแล้วก็ซ้อนรถเลย
ครับ
แล้วก็เข้าไปในบ้านค่ะ
ครับ
และสิ่งที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไปซ่อมบ้านให้กับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
คือบ้านเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นชุมชนแออัดขออภัยถ้าเกิดต้องพูดอย่างนี้นะคะ
อือฮึ
แต่ว่าเรื่องของการสร้างห้องน้ำถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคุณก้อง
ครับ อาสุขอนามัยของบ้าน
น้องเนี่ยเริ่มโตเป็นสาวแล้ว แต่ถ้าไม่มีอันเนี้ยมันอันตรายคุณก้องที่เราเคยเห็นว่าเอ้ยสังกะสีผุเพอะอะไรเงี้ยอาจเป็นปัญหาได้
ครับ อืม อาๆครับ
เรื่องนี้ทำให้มีการเสียน้ำตาเกิดขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพกันค่ะ
ครับ
แล้วคนนี้นะวิหนูล่ะ วิภาพรว่าไง
ก็รู้สึกขอบคุณค่ะที่มาสร้างห้องน้ำให้ทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือ
แล้วตั้งใจเรียนหนังสือขอบคุณผอ.ขอบคุณทุกคนใช่ไหม อ่าเพราะว่าผอ.โรงเรียนเป็นคนที่ บอกว่ามีแจ้งกันมา ที่ที่เด่นก็คือตรงนี้ครับว่าคุณครูทุกคนเนี่ยห่วงใยเพราะครูทั้งโรงเรียนมีร้อยเจ็ดคน ครึ่งหนึ่งก็เป็นครูที่มาอยู่ในอาสาสมัครพัฒนาสังคมผมก็คิดว่าสังคมเนี่ย ชุมชนสิบเจ็ดชุมชนน่าจะได้ประโยชน์
ดีใจมากไหมลูกเห็นเหมือนจะร้องไห้เลยคือเราตื้นตันหรือยังไงลูกเรารู้สึกยังไง ท่านรัฐมนตรีได้มาคุยกับหนูด้วยลูกรู้สึกยังไงลูก อยากอยากบอกอะไรคุณลุงคนนี้ไหม
ไม่ต้องร้องไห้ ไม่เป็นไรหรอก
ดีใจใช่ไหมลูกดีใจใช่ไหม
ครูเอาที่ช่วยให้แล้ว
อืมตะเกียคือดิฉันน่ะถามน้องเขา
ครับ
ว่ารู้สึกยังไงกับการที่มีคนเนี่ยเข้ามาดูแลและมาซ่อมบ้านให้อะไรประมาณนี้ตอนแรกน้องก็คุยดีอยู่หรอกสักพักหนึ่ง
อือฮึ
น้องร้องไห้เลย
ครับก็คงประทับใจแล้วก็ดีความดีใจนะฮะ
ใช่คือคือน้องดีใจจริงๆ เพราะว่าไม่คิดว่า
อือฮึ
เฮ้ย จะมีคนที่ยังเห็นเขาอยู่
ครับ
แล้วก็ยังมาช่วยเขาได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่คุณจุติเขาเรียกลงพื้นที่นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าคุณจุติเองเนี่ยจะมีการนำทีม
ค่ะ อืม
ผู้บริหารกระทรวงครับเดินทางไปเยี่ยมผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยครับพร้อมทั้งมีการมอบบ้านที่ได้รับการซ่อมแซมปรับปรุงครับจากอาสาสมัครจำนวนหนึ่งหลังครับคืนให้กับเจ้าของบ้านที่มีรายได้น้อยครับโดยบ้านหลังนี้ฮะก็อย่างที่เห็นครับมีลูกสาวในช่วงวัยรุ่นถึงสองคนครับแต่ไม่มีห้องน้ำที่เป็นสัดเป็นส่วนครับซึ่งอาจเป็นอันตรายกับเด็กได้ฮะเพราะบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็มีบ้านเรือนค่อนข้างแออัดครับพร้อมกับได้พูดคุยสอบถามปัญหากับครอบครัวนี้นะครับทำให้รู้ว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนเก่งครับมีพฤติกรรมดีจึงได้แนะนำและส่งเสริมทำให้ทั้งตัวน้องและครอบครัวตื้นตันใจครับที่สังคมและผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยลงมาให้ความช่วยเหลือนะครับทั้งนี้ฮะจุดนี้จะเป็นต้นแบบและจะขยายไปชุมชนอื่นๆอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณจุติกันครับ
ค่ะ
เป้าหมายหลักก็คือทำให้ประชาชนเป็นสุข ตามพระราชปณิธานและพระราชประสงค์ของ พระวชิระพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็ท่านนายกก็มอบนโยบายมาว่า ให้แก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าฉะนั้นการตั้งโรงเรียนนี้ตอบหลายโจทย์ครับตอบทั้งโจทย์คือความปลอดภัยในโรงเรียนนะครับ แล้วก็การป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียน การป้องกันยาเสพติด แล้วก็นโยบายสำคัญก็คือ สร้าง ทักษะและภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนให้พร้อมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วยังตอบโจทย์เรื่องการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า ซึ่งบริเวณโรงเรียนนี้มีทั้งหมด สิบเจ็ด ชุมชนนะครับเกือบ สามหมื่น คนกทม.ก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่มาช่วยเราแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าท่านปลัดกระทรวงเนี่ยจะมาเป็นพี่เลี้ยงเอง นะครับท่านบอกจะมีทั้งเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นครูแก้ไขปัญหาให้ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าโรงเรียนนี้ มีครูที่เป็น เขาเรียก case manager ดูแลแต่ละกรณีนะครับ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงเรียนซึ่งในขณะที่อื่นเนี่ยเราต้องพยายามหาแล้วก็พัฒนาขึ้นมาคราวนี้พื้นฐานเขาดีอยู่แล้วแล้วก็มีความห่วงกับห่วงใยนักเรียนฉันจะแก้ไขปัญหาความขาดแคลนของนักเรียนที่จะไปเรียนหนังสือได้ดีที่สุดเรื่องหนึ่งสองชุมชนนั้นก็จะเห็นว่าประธานชุมชนผมเนี่ยเป็นนายกสมาคม ผู้ปกครองของโรงเรียนนี้ด้วยก็มาร่วมด้วยแล้วก็มี อาสาสมัครมาร่วมหมดแล้วก็นักเรียนทั้งหลายเนี่ยเขาจะทำกลุ่ม Line นะครับ สองพัน คนทุกคนเป็นสมาชิกตรงนี้หมด งั้นเวลาที่มีอะไรที่เดือดร้อน ก็จะถึงเร็ว
ต้องเรียนคุณก้องแล้วก็คุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าอย่างเคสตะเกียของน้องที่ไปซ่อมแซมบ้านอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็น
ครับ อือฮึ
part หนึ่งที่กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยลงไปแล้วก็ อย่างล่าสุดที่ท่านรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เป็นการเปิดศูนย์ช่วยเหลือ
อืม อ๋อ
สังคมแล้วก็ชุมชนขึ้นที่โรงเรียนที่น้องคนนี้ได้เรียนอยู่เนี่ยแหละค่ะแล้วน้องเขาก็จะได้เป็นตัวอย่างหนึ่งเป็นเปรียบเหมือนแม่ไก่ที่ได้รับแก้ปัญหาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นตัวอย่างให้กับในพื้นที่อื่นๆต่อไปค่ะเดี๋ยวกลับไปดูภาพอีกทีค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
เพราะว่านอกจากนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมแล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ยังเป็นประธานนะคะในการเปิดศูนย์ความช่วยเหลือสังคมค่ะที่โรงเรียนทีปังกรนะคะวิขออภัยค่ะที่โรงเรียนทีปังกรนะคะวิทยาพัฒน์ในพระในพระราชูปถัมภ์นะคะในเขตทวีวัฒนาค่ะแน่นอนว่าเพื่อเป็นศูนย์กลางนะคะการให้การให้บริการสวัสดิการต่อสังคมแล้วก็ให้ความช่วยเหลือครอบคลุมในทุกมิติค่ะสำหรับนักเรียนประชาชนแล้วก็กลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะกลุ่มที่เปราะบางนะคะที่เขาประสบปัญหาความเดือดร้อนค่ะด้วยการให้บริการแบบจุดเดียวแบบเบ็ดเสร็จนะคะ One Stop Service ค่ะจากการบูรณาการทำงานร่วมกันนะคะร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนค่ะในพื้นที่ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมนะคะเช่นการมอบเกียรติบัตรให้แก่ครูและก็นักเรียนที่เข้าอบรมค่ะการพัฒนาทักษะนะคะการที่มีอะไรเป็นรายกรณีค่ะการดูแลผู้สูงอายุนะคะขั้นต้นค่ะยังมีการมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการอบรมอาสาสมัครพัฒนาสังคมรวมถึงการมอบเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุในภาวะยากลำบากด้วยค่ะแล้วก็เรื่องนี้นะคะคุณธนพัฒน์ค่ะขวัญพิพัฒน์รองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะทีปังกรวิทยาพัฒน์ในพระราชูปถัมภ์ค่ะในฐานะประธานศูนย์นะคะช่วยเหลือสังคมโรงเรียนทีปังกรค่ะก็ได้มีการระบุว่าขณะนี้เราได้มีการอบรมนักเรียนที่ขอเป็นอาสาสมัครนะคะในการลงไปช่วยเหลือชุมชนแล้วก็ยังมั่นใจว่าศูนย์แห่งนี้ค่ะจะสามารถช่วยเหลือคนในชุมชนได้ซึ่งชุมชนนะคะในเขตทวีวัฒนาเนี่ยมีประชากรกว่า เจ็ดหมื่นแปดพัน คนอาชีพหลักก็เป็นเกษตรกรค่ะอย่างที่ดิฉันเข้าไปก็จะเห็นในเรื่องของการปลูกกล้วยไม้คุณก้องแล้วที่สำคัญก็ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยเป็นชาวลัวนะคะอีก
อือฮึ
สองพัน คนด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของท่านรองผู้อำนวยการค่ะ
ครับ
สำหรับ ชาวบ้านนะครับหรือบุคคลนะครับที่ที่มีความบอบบาง แล้วต้องการความช่วยเหลือจากศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับ ศูนย์ของเรานะครับเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเราก็จะมีนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์จาก กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้ามาช่วยเราดูแลนะครับ นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีคุณครูที่ผ่านการอบรมนะครับ เข้าช่วยเข้าเข้ามาดูแลนะครับ ก็ยินดีช่วยเหลือนะครับ ยินดีเข้ามาปรึกษาได้นะครับ ทางศูนย์ช่วยเหลือสังคมโรงเรียนทวีวัฒนาในพระราชูปถัมภ์ยินดีต้อนรับครับ